สวัสดีค่ะ พบกับมาดูกับปาล์มนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูโฉนดที่ดินอำเภอบ้านไร่ค่ะ เอกสารสิทธิ์นสสามกนะคะ เนื้อที่มี 20 ไร่ ราคาไร่ละ 135,000 บาทเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นรูปมุมสูงนะคะ มีแบ่งเป็น 2 ด้านค่ะ ด้านบน 7.5 ไร่นะคะ ส่วนด้านล่าง 12.5 ไร่ค่ะ ยาวประมาณ 250 เมตรนะคะ กว้างประมาณ 130 เมตรค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นทางเข้านะคะ ตรงกลางเป็นถนนลูกรังอัดแน่นค่ะ ปีหน้าจะทำเป็นถนนลาดยางนะคะ ปี 2564 ค่ะคุณผู้ชม มีน้ำประปาเข้าถึงนะคะ แล้วก็มีไฟค่ะ มีไฟเรียบร้อย อยู่ใกล้แหล่งชุมชนค่ะ ถนนลาดยางที่ผ่านหน้าที่ของเรานะคะ เชื่อมระหว่างถนน 4009 กับถนน 333 ค่ะท่านผู้ชม เข้าจากถนนอน4009 200 เมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากด่านช้าง 26 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอบ้านไร่ 29 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เป็นวิวรอบๆนะคะ จะมีภูเขาอยู่ล้อมรอบเลยค่ะ ห่างจากกรุงเทพ 200 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม เหมาะสำหรับทำการเกษตรมากๆค่ะ อันนี้เป็นที่ด้านล่างนะคะ ก็คือน้ำดีดินดี พร้อมทำการเกษตรค่ะ นี่ค่ะ ดูที่รอบๆนะคะ อากาศดีมาก ก็คือใครที่กำลังหาที่ทำการเกษตรดีๆ หรือว่าเกษียณแล้วก็ถ้าสนใจนะคะ สอบถามได้ที่เบอร์ 097-2170171 ค่ะ หรือว่า Line ID @sv4289 คุณศิลวิทย์นะคะ สอบถามได้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน